สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ของชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีธนูทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีธนูท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเขาเนี่ย มันหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉันรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีธนูท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันตรงอยู่เลยว่ะ อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเขายังไม่ได้หลุดนะครับ ขอให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะธนูในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณรู้สึกเหนื่อยเบื่อกับปัญหาปัญหาในความรักเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเออยอมแพ้แล้วไม่อยากยุ่งแล้ว อยู่กับคนนี้แม่งเหนื่อย ฉันไม่เอาแล้วจริงๆ ฉันขอออกมาดีกว่า แล้วก็ออกมาแบบค่อนข้างแบบเออไม่สนใจเลย ออกก็ออกมาเลยเป็นลักษณะนั้นนะครับ แต่เขาเองเนี่ยในอดีตผ่านมาเขาเองก็พยายามง้องอนคุณแหละ แต่คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเสียเวลาฉันขอไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีกว่าไหม ฉันไปเจอคนใหม่ๆดีกว่าไหมนะครับ แล้วก็ช่วงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ สิบห้า มกราคม ช่วงปัจจุบันเหมือนตอนนี้ <laughs> คุณก็ต่างคนต่างอยู่ต่างเงียบมันไปกันกับคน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 นั้นของคุณนะครับ แล้วคุณก็ช่วงนี้จะไปหาความสบายใจทำนู่นทำนี่ไปนู่นไปนี่เพื่อเพื่อหาความสบายใจเพราะคุณรู้สึกเบื่อเบื่อไอ้ไอ้คนคนนี้ไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากรับฟังไม่อยากเจอเลยนะครับฉะนั้นคุณจะค่อนข้างทำเอาตัวไปทำตัวสเปซสปะเพื่อลืมคนคนนี้มากกว่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกัน คุณเองก็รู้สึกไม่เอาอะไม่อยากไปผจญวิบากกรรม <laughs> แบบนั้นอีกแล้ว ต่างคนต่างอยู่ได้ไหมตอนนี้ฉันเข้มแข็งพอแล้วว่านะจะให้กลับไปหาไปง้องอนอีกอะฉันไม่เอาแล้วนะฉันเหนื่อยนะแล้วคุณก็เองคุณก็เออคุณเองก็มองว่าเขาเองก็ไม่มีทางจะง้องอนคุณด้วยซ้ำจะจะมาใช้อารมณ์หรือใช้กำลังคุณกำลังบังคับคุณด้วยซ้ำมันทำให้คุณรู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันละกันแต่เป็นใจแล้วล่ะคนนี้เอาเป็นเพื่อนแหละหรือเป็นคนที่อยู่ห่างๆนะครับ แล้วมาดูกันเนาะว่าเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เออเขาเองก็ค่อนข้างเสียดายคุณแหละนะแล้วก็ยังอยากให้คุณเออกลับมาดีกับเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาค่อนข้างเสียดายเลยแล้วก็รู้สึกว่าฉันมีความจริงใจมอบความจริงใจให้คุณนะคุณลองเปิดโอกาสสิซึ่งคุณเองซึ่งเขาก็รู้แหละว่าคุณคงไม่เปิดโอกาสให้เขาอย่างแน่นอนฉะนั้นเขาเพียงได้แต่หวังแล้วก็รอเวลาว่าคุณจะใจอ่อนลงนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามมกราคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างคำทำนายระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีธนูบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูสิบหกถึงยี่สิบสามก่อนละกันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้โอ้ เขาเองก็ยังอยากกลับมาเหมือนเดิมเนาะยังอยากกลับมาพูดคุยทำนู่นทำนี่ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่า อืม มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายค่อนข้างยากลำบากมันบางครั้งบางคราวมันก็รู้สึกดีกับเขานะแต่บางครั้งบางคราวก็รู้สึกไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับเขาแต่บางครั้งบางคราก็อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆนะครับมันเป็นความรู้สึกค่อนข้างสับสนสำหรับคุณแต่ว่าคุณก็ตัดสินใจแล้วล่ะว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วแต่ฉันจะไม่เอาคนนี้กลับเข้ามานะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยคบกับคนนี้แม่งโคตรเหนื่อยเลย ฉันฉันไม่อยากกลับให้เขากลับเข้ามาดีกว่าฉันอยากให้มันจบไปแบบนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อเออไม่ใช่สิแล้วก็ระหว่างยี่สิบสี่ถึงสามสิบมกราคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบมกราคม คุณเองก็จะไปทำนู่นทำนี่สนใจเรื่องนู่นเรื่องนี้ไปเขาเอง อยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะครับอยากกลับมาเออให้พูดคุยทำดีๆกับคุณในช่วงนี้ซึ่ง ในช่วงนี้เองนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะเขาคนนั้นของคุณจะกลับมาพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นจะมาขับกลับมาง้องอนหรือทำดีๆกับคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ซึ่ง คุณเองก็รู้แหละว่าเขาอยากกลับมานะผมจะรู้ดีทุกอย่างนะครับแต่อีกเออ ส่วนส่วนที่เหลือเนี่ยที่ที่ไม่ไม่ไม่มีการกลับมาเขาเองจะพยายามกลับมาทักทายคุณเนาะนี่ส่วนที่เหลือจะพยายามพูดจงพูดจาคุณเองก็คุยได้นะแต่เพียงว่าเขาจะไม่อะไรทั้งสิ้นพอสุดท้ายไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือพูดคุยคุณจะคุยอยู่คุยอยู่แป๊บนึงหรือพูดจาอยู่แป๊บนึงแล้วสุดท้ายคุณจะค่อยๆหายกันไปจะไม่มีการติดต่อกันมันทำให้เขารู้สึกค่อนข้างเศร้าไปนะครับแล้วรู้สึกเสียดายนะครับ คือคุณไม่ค่อยอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณเหนื่อยอะครับ เหนื่อยเหนื่อยกับนิสัยเหนื่อยกับกับนี่ที่มันไม่เข้ากันไม่เหมือนกันไม่เข้าใจกัน ฉะนั้นคุณเลยค่อนข้างแบบกับความสัมพันธ์นี้น่าจะพอแล้วดีกว่าไหม คือคุณมองว่าคุณสามารถไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ หรือไปทำอะไรใหม่ๆได้ ฉะนั้นฉันว่าฉันน่าจะเริ่ม เดินออกมาแล้วเริ่มไปเริ่มต้นใหม่ๆน่าจะดีที่สุดสำหรับปัญหานี้นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องความรักของชาวราศีธนูไว้แค่นี้เนาะ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติม ก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า